กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญที่ระลึก ของพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคา 5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งครับที่ทำงานอยู่ที่ ธนาคารครับ เขาไปเจอครับเขาเลยมาให้ผมครับเพราะว่าเขารู้ว่าผมเนี่ย ชอบสะสมเหรียญครับแล้วปีพศนี้มันหายากพอสมควรครับคือเป็นเหรียญที่ระลึก ชนิดราคา 5 บาทของพระบาทสมเด็จ รัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เขาเลยเห็นเขาเลยมาให้ผมครับผมชอบมากเลยครับแบบนี้ครับสวยงามเอาการนะครับ คือมันก็มีผ่านการใช้มาอย่างยับเยินพอสมควรครับท่านเท่าที่ดูครับมีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรครับท่าน พูดง่ายๆก็คือแบบนี้เก็บสะสมได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าทำการล้างเรียบร้อยแล้วมันจะเงาวับสวยงามครับ คือถ้าเรา จะสะสมนะครับมันมีอยู่ 2-3 อย่างแค่นั้นนะครับหนึ่งอย่างแรกคือเป็นการออมอีกอย่างหนึ่งอันที่สองคือความสุขทางใจอันที่สามก็คือ หวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าอันนี้แน่นอนเลยครับผมก็คนหนึ่งแหละครับที่มี3อย่างนี้ครับท่านพอเป็นเหรียญที่สวยงามกว่ากันนะครับหายากครับเนี่ยแทบจะหาไม่เจอเลยครับในระบบหมุนเวียนนี่แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วครับท่าน แล้ว ลักษณะของเหรียญครับ นี่ครับกลมดิ้งเลยครับท่าน เป็นนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยนิกเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ครับเรามาดูด้านหน้านี่ครับตัวหนังสือครับรู้สึกจะตัวเล็กนิดเดียวครับท่านมองเห็นอยู่นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่าน สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรครับแล้วก็ด้านล่างคือรัชกาลที่ 9 ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านเลยครับสวยงามการนะครับนี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านครับคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านสวยงามการนะครับนี่แบบนี้ครับ เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับในตอนนี้ครับแทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับเนี่ย มันไม่มีอยู่ในระบบที่ให้เราหาเก็บแล้วครับไม่ใช่ว่า มั่วๆนะครับจริงๆเลยครับถ้าท่านไม่เชื่อผมก็ลองหาดูครับท่านว่าจะเจอได้ง่ายๆไหม มาดูขอบเฟืองนี้แล้วกันครับว่าเป็นไงบ้างเหรียญนี้ครับอุ้ยเหรียญนี้ครับสบายมากครับสวยงามมากครับ ดูสิครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยคมชัดเจ๋วมากครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดครับ แบบนี้โอเคมากนะครับเนี่ยราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับถ้าทำการล้างเรียบร้อยแล้วนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยกรอบเฟืองล้วนๆอย่างเดียวเลยครับสวยงามมากครับเรามาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับเหรียญที่มีทำการล้างมันก็มีรอย สกปรกเลอะเทอะกันไปหมดเลยครับดูที่ขีดไม่ออกเลยครับปากกาผมขีดไม่ออกเลย แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ยคือ ฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีกาญจนาภิเษกครับ นี่ครับ9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ครับแล้วก็ต่อมาคือประเทศไทยครับท่าน ส่วนด้านล่างคือชนิดราคา 5 บาทนะครับนี่ครับ5 บาทนะครับเห็นชัดเจนนะครับท่าน แล้วก็ช้างสองเชือกครับส่วนด้านบนคือพระพิชัยมงกุฎครับท่านดูสิครับเนี่ย สวยงามการครับส่วนนี่คือ50 ปี ฉลองศิริราชครบ50 ปีนะครับนี่คือ5กับ0นะครับ เห็นชัดเจนนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ จำนวนการผลิตผมไม่แน่ชัดนะครับว่าผมเอาข้อมูลไว้ตรงไหนผมก็ไม่หาไม่เจอแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งครับไม่ไกลหรอกครับท่านอีกแป๊บเดียวก็คงจะเปิดถึงแล้ว เพราะผม รู้ดีว่า เหรียญแบบนี้มันหายากพอสมควรครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเลยทีนี้หาไม่เจอเลยครับไม่รู้อยู่ที่ไหนเลยเนี่ย ผมวางไว้ปุ๊บไปหายไปเลยครับ นี่ครับ ผมเห็นอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้แหละแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ ทีนี้ ราคา5 บาทนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เอามัน2 บาทสิครับไม่ใช่เลย ไม่ใช่แล้วครับ5 บาทอยู่ที่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับโอ้ยตกลงจบข่าวเลยผมหาไม่เจอครับท่าน ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย ปกติผมจะหาแป๊บเดียวเจอแต่เดี๋ยวนี้หาไปหามาไม่เห็นแล้วครับ โอ้เห็นแล้วครับเนี่ย จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 52,183,000 กับ 15 เหรียญนะครับท่าน โอ้ยมือก็ไหลเนาะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 52,183,015 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับท่าน52 ล้านเศษๆครับ ในระดับ UNC เหรอครับตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดีพอดีครับท่านตอนนี้ขยับขึ้นมาครับจาก80ขึ้นมาถึง100แล้วครับท่านขยับขึ้นมา20 บาทครับส่วนผ่านการใช้เลยครับเหมาะครับไม่เท่าไหร่หรอกครับเช่นผ่านการใช้40 บาทถึง60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน40 ถึง 60 บาทเท่านั้นเองนะครับ